เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอ้ยมาติดมาแล้วหนึ่งตัวท่านผู้ชม ติดมาแล้วหนึ่งตัว อืมโอ้อ้วนอ้วนอ้วนตัวตัว ตัวอ้วนป๊อกเลย ตัวอ้วนอ้วนเลยท่านผู้ชมตัวอ้วนเลย เห็นหอยแมลงภู่เลย
วันนั้นเห็นเขาเอาสวิงมาช้อนก็ได้ปลา
โอ้ ปลา
เอาสวิงมาช้อนอ่ะ
อยู่ตรงไหน
เห็นเขาเอาสวิงมาช้อนกัน
ไอ้ <laughs> ปลาซิวกับกุ้ง
อ๋อปลาซิวกับกุ้ง
เออ
กุ้งเยอะไหม
ไม่เยอะ ปลาซิวก็ไม่เยอะ
ไม่เห็นก็เดินลุนลุนลุนกันอยู่
อ่า ก็นั่นก็ได้ถ่ายอยู่วัน ดึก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  ไอ้กระโดดเลยท่านผู้ชม <laughs> กระโดดเลยโอ้สวยงามสวยงามสวยงามเอ้ยกระโดดเจ๋งเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว เต็มภาพเลย เออเต็มมือเต็มมือเต็มมือ โอ้โหนี่นะอุ่นใจแบบนี้อุ่นใจท่านผู้ชม อย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกระโดด
ใจเพราะมันงัดขึ้น
<laughs> โอ้ตัวสวย ตัวสวยเลยท่านผู้ชม วับ วับ ดึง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 เป็นไงมีมีอีกแล้วครับท่านผู้ชมมีอีกแล้วสองตัวด้วยสองตัวด้วยสวยๆอีกแล้ว เอ๊มุมนี้มุมนี้ชักฟุกละ มุมนี้ชักฟุกแล้วนะท่านผู้ชม สองตัวสวยๆเลยสองตัวสวยๆเลย เออ เอาวางเลยวางเลยอย่าเพิ่งเดินนั่นแหละ สวยๆสวยๆท่านผู้ชมไปฝั่งนู้น ตามกัน ถนนสุด ถนนสุดถนนสุด โอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว อ่ะมืดมาอีกแล้ว เอาไม่เป็นไร มันหลอกเราเนี่ย ตราบใดมันยังไม่เป็นเม็ดฝนก็ไปเรื่อยๆ ใกล้ที่พักแล้วไม่เป็นไร ถึงแล้วเดินถึงแล้วเอาเอา มีดึกมีสองโอ้โหหลายตัวเลยท่านผู้ชมหลายตัวเลยครับสวยๆเลยนี่นะเข้ามาแล้วเป็นฝูงเลยตอนนี้สี่ตัวล้วนๆเลยครับท่านผู้ชม กิโลเลยครับกิโลเลยฮะนี่เห็นแล้วสวยๆช็อตสวยๆสวยงามสวยงามสวยงามอืม นี่ละได้เป็นกิโลเลยครับ ยกเที่ยวเดียว เออตรงนี้มันใครมาโยนเหยื่อไว้วะ <laughs> เอออย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินเออ
ว่ามันตึงรู้เลยว่าสองสามเที่ยวนี้
เออสวยสวยสวยท่านผู้ชมสวย นี่แหละ มันต้องได้สิยังไงก็ต้องมีท่านผู้ชม ได้ชมอยู่แล้ว
หาพอมีช็อต
เออ นี่ฮะ ท่านผู้ชมไม่เหงาแล้วก็ได้ดูอย่างเงี้ย เอาลุ้นแล้วฝนจะมาก็ไม่เป็นไรอะ โอ้ยเสียง ใครไม่รู้นั่น ใครไม่รู้บีบแต่ใส่
เดินไปทีนี้ทีนี้ปัก
อืม อ่า
มาไหมเนี่ยตีนตีนมันจมมาเปล่าไม่รู้นะ
บังต้นไม้พอดีเลย โอ้
ว่าไอ้ตรงต้นไม้เนี่ยมันจมมา
น่าจะไม่รอดแล้วเตียนะ
ฮะ
มาหนาปึ๊กเลย
รอบเนี้ยนะ
มาหนาไป
แล้วลมแรง ลมแรง
เออถ้าลมแรงก็เดี๋ยวก็ย้ายไปอยุธยาหมดแล้ว
ตุ่มหน้ามันตัวจังเลยตรงเนี้ย
บึ้ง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 ยังไงตีแล้วท่านผู้ชมมีแล้วมีแล้วมีอีกแล้วเฮ้ยตัวใหญ่ เออแม่ตรงนี้ปลาชุมปลาชุมปลาชุม ปลาชุมไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินวางเลยนี่ <laughs> เอามันอยู่ตรงนี้แหละเออโอ้โหท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆเลยหางแดงพึดเลย โอ้โหสวยสวยสวย เออไม่ต้องขยับเลยเหรอ
น้ำ น้ำขึ้นแค่คืนเดียวมันขุดหลุมได้แล้ว
เออ
มันขึ้นไปขุดหลุมข้างบนแล้ว
จะมาวางไข่อะดิ
เปล่าปลาตัวผู้
อ๋อ
โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออโดนอีกแล้วเหรออ้าวโดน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  เจอไหมเออเอา
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
เห็นมันสั่นๆผมนึกว่าโดน
เออ โอ้ไม่อยากจะออกจากพุ่มไม้เลยอ่ะตรงนั้นมันมีปลา
ผมก็ไม่อยากออกไปหรอกเพราะว่า
ตัวสวยด้วย
ติดนะมันไปไม่ได้
โอ้สวยสวยสวย โอ้ไม่รอดแน่ว่ะเที่ยวนี้ ไม่รอด
เพราะว่าตรงนี้เปิดแล้ว ช่วงนี้เปิดแล้ว
เหรอ
ดูช่วงนี้เออช่วงนี้เปิดแล้วเนี่ย สีฟ้าแล้วเห็นไหม
อืมอ่า อ่าเป็นไงเป็นไงดึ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 ง ชอบ
มีก็อด
โอ้โหลึก
มี
มีมีหนึ่งตัวอีกจนได้มีจนได้ท่านผู้ชม สวยจริงๆมีจนได้มีจนได้เออนี่นะมีจนได้
ไม่มี
เออ มีจนได้เออก็ยังได้ โอ้ย ทำไมหญ้ามัน ขึ้นงามอย่างนี้
ยังไม่พ้นกับอีนี่ แต่อีนี่มันหมดแล้ว
เออ
ช่วงลำคาญมันคนมันอยู่นะ
เป็นไง
ขึ้นเร็วเกิน
ดึงดึงดึง
ไม่บอกว่าไม่มี ตัวเล็ก มันขึ้นเร็ว
ปล่อยไป
ขยับแล้ววิ่งขึ้นเลย โดนนะตรงเนี้ย
อ๋อ
ตรงนี้ผมว่าโดน
มาใช่ไหม
เพราะว่ามันมันมันเป็นหินขาวๆมา
สักเย็นซะแล้วเนี่ย
แต่ก็ถึงแล้ว
โอ้ยมันบางบาง
บังไหม
บางบาง บางบางบาง
แต่บนบน
มองทะลุอยู่
แต่ตรงมัน
เออมันหนาตรงเราถ้าลมไม่ลมไม่ดันหนี ลมไม่ดันหนีโดนแน่ ยังไง เงียบ เออเงียบ ท่านผู้ชม
ฝั่งนี้เห็นไหมมีคำลงฝั่งนี้ตอนนี้ผมลงฝั่งนี้เลยอ่ะ ผมไปฝั่งนี้
ลงก็ไม่ได้แกยกแกยกช้าไปหรือเปล่าไม่รู้
ลื่นมากเลย ลมก็เร็วมาก ลมแรงจัด เออข้างบนตรงนั้น
โอ้ค่อมแลค่อมหัวเลยตอนนี้ แต่ลมลมแรงลมแรง เดี๋ยวก็ผ่าน ปั๊บเออมีตัวมีตัวโอ้โหนิ่งเลยมีตัวหนึ่งตัวท่านผู้ชม มีอีกหนึ่งตัวแล้ว ได้ทีกันอยู่เที่ยวนี้ เออ เว้นแค่ไม้เดียวก็ได้อีกแล้ว โอ้ลม เสียงดิวื้อวื้อวื้อ เสียงวื้อวื้อวื้อเลย
มาทำไม ได้ มาสองวัน วันหายดอมาสองวัน
เสียงดังฟืดฟืดฟืดนะท่านผู้ชม
ประกายว่าเกิดอะไร
ลมแรงเลย
เนี่ยตรงเนี้ยคู่หนึ่ง เพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนี่ย ลมแรงไปว่า ลองเปลี่ยนไอ้นี่ไงลองเปลี่ยนคันยอแล้ว ไม่ได้ ตั้งแต่วันที่มันหักอะ
เจอไหมดึงดึงไหมเข้าไหม
แล้วลองเปลี่ยนแล้วไม่ได้ด้วยคนขาตั้งข้างจะเอาข้าง มันเหมือนสามขาที่เท่ากันเลยขาหนึ่งไงอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย อันที่โค้งมาเนี่ย เขาตั้งใจจะเอาแบบข้าง โค้งมาตั้งแต่ระดับแรกแล้ว ลงไปปุ๊บขาตั้งโดด น้ำแค่คอเลย ลากอยู่สามวัน
เออมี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 ติดอีกแล้วท่านผู้ชมมีติดตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว อ่าเว้นไม้เดียวก็ได้แล้วเว้นไม้เลย
น้ำข้อนี้เยอะ
อ่า
ข้อนี้เยอะ เพราะเมื่อเช้าเช้าลอง เขาจะออกมาจากกุฏิแล้วนะ ลอยอยู่แพเลยสี่ตัวห้าตัว
อืมดีฮะมีมี
ลอยปากนะ ปากมับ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 ตัวขนาดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
แนวเลย ฝั่งนี้ไม่มีเลย แบบยืนไม่ได้ฝั่งนี้ ไม่ชอบชายหญ้า ไม่ชอบชายหญ้า คนหญ้าเนี่ยฮะ ไม่หรอก กลัวไอ้พวก ไอ้พาสเตอร์ติด ต้องอยู่ให้มันห่างหน่อย
กระดกไหมกระดกไหม
คือคือคือเวลาเราติดไอ้พาสเตอร์เนี่ยเราเราติดชายหญ้าเราไม่รู้ว่าพาสเตอร์มันติดเมื่อไหร่
โอ้ย
แต่ถ้าอยู่อย่างนี้ยังพอลุ้นนะ
หลุมใหญ่
มันติดมันก็เหวี่ยงอะ กลัวแล้วอ่ะ มาช่วงหลังเริ่มกลัว
เฮ้ยทำไมมันหลุมใหญ่จัง หลุมลึกหลุมลึก หลุมลึกตรงนี้ ดินทรุดนะท่านผู้ชมดินทรุด อืม โอ้ยหลุมลึกหลุมลึก หลุมลึกหลุมลึก โอ้ยน้ำมันลึกไปไม่ทันปลาละ